อีกหนึ่งร้านอาหารแนะนำที่เซี่ยงไฮ้หรือว่าถนนหนานจิงนะครับ อันนี้อยากแนะนำมากๆ แล้วก็คิดว่าน่าจะมีหลายสาขาด้วยนะก็คือเราไปทานกันที่ร้าน Cheffei หรือว่าเชฟพริกเขียวที่ห้าง MOSAIC ถนนหนานจิงนั่นเองครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งร้านแนะนำที่บอกว่าถ้าจะไปให้เผื่อเวลาไปก่อนเวลานะครับ อย่างตอนนี้เรามากันประมาณสัก สิบเอ็ดโมง คนยังไม่เยอะแต่ถ้าเป็นช่วงเที่ยงก็คือคนรอคิวกันเต็มหน้าร้านเลยทีเดียว ก็ตามชื่อร้านเลยครับ อาหารแนะนำก็จะเป็นพริกเขียวเนาะผัดกับเนื้อ แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้ทานครับ เพราะว่ารอบที่แล้วเราเคยทานแล้ว เราก็รู้ว่าแต่ละพอชั่นแต่ละจานเขาอะค่อนข้างใหญ่เพราะฉะนั้นเราสั่งกันคนละอย่างพอ อย่างลูกสาวสั่งไก่ย่างเขาจะให้มาเป็นตัวครับ ให้เราดูก่อนว่าเป็นตัวเต็มๆเป็นแบบไหนบ้างหลังจากนั้นเขาจะเอาไปหั่นมาให้เราเนาะแล้วก็คุณภรรยาเนี่ยสั่งเนื้อผัดพริกกระเทียมนะครับรสชาติจัดจ้านเนื้อนุ่มอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจานอร่อยมากๆ ส่วนตัวผมก็ชิวๆครับสั่งผัดผักเนาะแล้วก็ใส่พริกเล็ก ๆ ไม่ได้เผ็ดนะครับ ผักเขาจะกรอบแล้วก็หวานอร่อยมากๆ ส่วนการสั่งข้าวนะครับ เหมือนเขาจะให้มาเป็นหม้อเนาะแต่ว่าเราก็ต้องระบุไปว่าเราทานกันกี่คน อย่างของผมนะทานหลักๆแค่สองคนคือผมกับคุณภรรยาแล้วก็สั่งเข้าไปว่าอ่ะข้าวสองเขาก็ให้ในหม้อมานะครับก็คือตักกินจากในหม้อเลยข้าวอุ่นๆข้าวดีมากๆนะครับแล้วก็มีน้ำชามะนาว แก้วบิ๊กบึ้มนะครับอันนี้ไม่ได้ refill นะครับเป็นราคาต่อหนึ่งแก้วเราก็สั่งกันมาสองคน เมื่อทานเสร็จแล้วครับเขาก็จะมีไอติมตัวนี้มาให้เป็นรูปทรงคล้ายๆพริก แล้วก็บอกว่าเป็นไอติมที่เหมือนกับช่วยลดความเผ็ดนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ได้นะครับ ซึ่งรสชาติบอกไม่ถูกว่าเหมือนอะไร แต่ก็อร่อยดีครับเนาะยังไงก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่อยากให้ไปลองกันอันนี้อร่อยมากๆถูกใจเลยทีเดียว ให้เป็นโนหนึ่งสำหรับร้านอาหารในเซี่ยงไฮ้ของพวกเราเลยครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ